สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูบ้านหลังหนึ่งนะครับในราคาประมาณ สองแสน บาทนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับโอเคทุกคนครับก็จะเห็นอยู่ด้านหน้านะครับที่เป็นทางเดินนะครับก็จะเป็นลาดปูนเข้าไปนะครับ บ้านหลังนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบโรงรถอยู่ตรงนี้นะครับถนนนะครับเชื่อมกับถนนด้านหน้านะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะไว้ปลูกหญ้านะครับปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ ในส่วนตัวบ้านเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะครับยังไงก็ย้อนเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับในส่วนของโรงรถเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะครับเป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นหลังคาเหล็กเช่นกันนะครับในส่วนของเสานะครับก็จะเป็นออกแบบเหมือนแนวโมเดิร์นนะครับออก อ่า ผมจะบอกว่าไงดีนะครับทาง อันนี้คือทางช่างออกแบบให้แบบโดยเฉพาะนะครับมันดูแบบเก๋ๆเป็นโมเดิร์นโมเดิร์นนะครับเหล็กมีหน้าห้าอยู่สองต้นนะครับแล้วก็มีเหล็กตรงกลางนะครับบางคนอาจจะออกแบบนะครับทำเป็นช่องก็แล้วแต่นะครับคนชอบนะครับแต่บ้านหลังนี้ก็คือจะยาวมาเลยครับยาวแบบนี้เลย ทั้งหมดมีสี่ต้นนะครับมีสี่ต้น และในโซนนะครับจอดรถเนี่ยได้ประมาณ เกือบประมาณถ้าซ้อนกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม คันได้นะครับถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยประมาณสามคันเลยนะครับอันนี้ก็จอดได้หนึ่งคันละ คันที่สองคันที่สามนะครับยาวเลยหรือจะจอดเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับเข้ามาทางแนวนี้ก็ได้ก็ได้เช่นกันนะครับ สวยงามมากนะครับด้านบนก็จะเป็นแบบระแนงเหล็กนะครับระแนงเหล็กยาว แบบนี้นะครับ เป็นเหล็กทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านข้างก็เป็นระแนงเหล็กเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างนะครับ ห้องครัวนะครับก็จะออกแบบให้ โล่งนะครับแบบจะตอนที่เราทำอาหารมันจะได้ไม่อึดอัดหรือมันเหม็นนะครับครัวปกติทั่วไปนะครับจะทำเป็นระแนงนะครับแต่ครัวหลังนี้นะครับใช้เป็นตะแกรงเหล็กนะครับซึ่งเป็นตะแกรงเหล็กกลมๆแบบนี้นะครับก็รูค่อนข้างที่ใหญ่นะครับระบาย อากาศถ่ายเทได้ดีมากๆนะครับ ข้อดีของการทำระแนงแบบนี้นะครับนกเล็กๆนะครับตัวเล็กๆที่ชอบเข้ามากินอาหารในห้องครัวเรานำความสกปรกเข้ามานะครับตะแกรงตัวนี้นะครับสามารถกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีพวกนกพวกอะไรเข้ามาได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นระแนงเนี่ยที่เป็นระแนงยาวๆนะครับที่เป็นเรียงเรียงกันนะครับแบบนั้นน่ะนกเข้ามาได้นะครับนกชอบเข้ามากินอาหารมาขโมยอาหารอยู่อยู่ในห้องครัวนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเป็นในส่วนของซิงค์นะครับในซิงค์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบแนว แนวเป็นตัว L นะครับแนวเป็นตัว L นะครับซึ่งฝั่งนี้นะก็จะเป็นในส่วนของอ่าช่อง วางเตาแก๊สนะครับวางเตาแก๊สนี่หัวเตาแก๊สอยู่นี่นะครับแล้วก็ตรงตรงนี้นะครับจะเป็นเอาไว้เก็บของใส่ของนะครับนี่สวยงามนะครับ นี่ ด้านบนนะฮะก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับที่ฝังเข้าไปกับ ตัวกระเบื้องเลยนะครับสวยงามมากครับเข้ากันมากนะครับดูกระเบื้องลายกระเบื้อง ใสกระจกเหมือนกระจกเลยนะครับใสมากนะครับสวยงาม นี่เป็นเตาแก๊สนะครับ ก็โซนมุมตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับเอาไว้เสียบพวกกาน้ำร้อนพวกน้ำอุ่นพวกไอ หม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเสียบโซนตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีสองช่องนะครับ ตอนนี้ระบบน้ำเดินเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับโล่งมากนะครับดูแบบโล่งมากแบบเฮ้ยมันเย็นนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับข้างนอกร้อนมากๆนะครับแต่ผมอยู่ด้านในตรงนี้เย็นมากๆนะครับรู้สึกแบบโอเคเกี่ยวกับกับห้องครัวแบบนี้นะครับชอบมากๆเลยนะโล่งนะครับขนาดไม่เปิดไฟแล้วเนี่ยนะครับยังสว่างสว่างโอเคมากๆนะครับ แล้วก็นี้เป็นระบบไฟนะครับขอขอขออวดระบบไฟตัวเองนะครับครั้งแรกในการอ่า ช่วยติดตั้งนะครับทำทำเองกับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนมาช่วยนิดหน่อยนะครับก็เป็นระบบไฟที่ผมเดินนะครับทั้งหมดไฟก็ฝังบนฝ้านะครับเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาโซนตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เดินเข้าไป ถ้าเลี้ยวขวานะครับจะเข้าตัวบ้านนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นห้องห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นช่องกระจกนะครับเป็นช่องกระจกให้แสงเข้ามานะครับแต่ไม่สามารถเปิดได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ปิดตายเลยนะครับไม่สามารถเปิดได้นะครับมีอยู่สองช่องนะครับมีสองช่องนะครับเลี้ยวเข้ามาก็จะเจอกระจกยาวๆอย่างนี้เราก็จะเจอทั้งตัวนะครับดูแบบทั้งตัวดูแต่งตัวแต่งอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะได้ดูแบบทั้งตัวเลยนะครับว่าเราหล่อหรือยังนะครับสวยหรือยังนะครับประมาณนี้นะครับ เลี้ยวขวามาเลี้ยวซ้ายมานะครับจะเจอล็อกอยู่ล็อกเป็นล็อกเอาไว้เก็บพวกตู้เสื้อผ้านะครับเก็บเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็เป็นล็อกตรงนี้อยู่หน้าห้องน้ำนะครับอยู่หน้าห้องน้ำนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเข้าไปในห้องน้ำนะคะ เข้าไปดูห้องน้ำนะครับ ในส่วนของกำแพงนะครับจะทำการปูกระเบื้องนะครับสูงอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณสองเมตรสองเมตรเลยนะครับประมาณสองเมตรยี่สิบหรือสองเมตรห้าสิบนะครับประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะครับเปิดประตูมาก็จะเป็นอ่าเป็นชักโครกนะครับแล้วก็อ่างล้างมือนะครับมีกระจกอยู่โซนตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับจะมีในส่วนของที่กั้นนะครับเป็นกำแพงกั้นน้ำนะครับตอนที่เราอาบน้ำไม่ให้มันกระเด็นออกมานะครับพื้นนะครับจะต่างกันก็คือพื้นในส่วนของอ่าฝั่งของ ห้องส้วมนะครับกับฝั่งห้องน้ำเนี่ยก็จะต่างกันนะครับไม่ให้ตอนที่เราอาบน้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปฝั่งนู้นนะครับให้มันอยู่แค่บริเวณฝั่งนี้นะครับจะได้ไม่เปียกไม่แฉะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วเข้ามาก็จะนี่ครับ ห้องอาบน้ำนะครับตอนนี้น้ำอุ่นยังไม่ติดตั้งนะครับรอให้ทางเจ้าของบ้านซื้อมาก่อน มีพัดลมระบายอากาศด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวอากาศร้อนนะครับเปิดไฟนะครับปิดไฟนะครับก็พัดลมก็จะปิดตามไปด้วยนะครับเปิดไฟพัดลมก็ทำการเปิดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้เป็นการวางระบบไฟให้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 ดีบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับก็สามารถถอดปลั๊กออกได้นะครับก็บางทีอยากจะแค่เปิดไฟก็ถอดปลั๊กตัวพัดลมออกนะครับ มีช่องตัวระบายอากาศนะครับก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่สร้างด้วยการควบคุมของเจ้าของบ้านนะครับก็คือเจ้าของบ้านจะทำการซื้อของซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆให้กับช่างให้กับทางทีมของคุณพ่อผมนะครับในการทำสมมติว่าช่างเนี่ยทำนี้เสร็จอุปกรณ์นี้ขาดอุปกรณ์นี้ไม่ครบอุปกรณ์นี้ต้องซื้อนะครับก็บอกเจ้าของบ้านนะครับให้ไปซื้อให้ให้ไปหาให้นะครับในการทำแบบนี้นะครับเจ้าของบ้านนะครับจะประหยัดเงินมากๆนะครับเกี่ยวกับการทำราคานี้นะครับถ้าเกิดจ้างแบบเหมาเนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับถ้าเกิดจ้างเหมาเนี่ยราคาผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน อัพขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรทราคาที่ถ้าเกิดแบบจ้างเหมาแบบว่าเราเจ้าของบ้านจ่ายเงินอย่างเดียวไม่ต้องมารับรู้ต้องซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ต้องนะครับอันนี้คือถ้าเกิดทางเจ้าของบ้านว่างหรือสามารถที่จะหาซื้อนู่นซื้อนี่ให้นะครับราคาก็ ลดมานะครับประหยัดได้เกือบครึ่งๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการทำกันเองนะครับแล้วก็ทีมช่างก็จะเป็นคนหนึ่งบ้านนะครับและทีมช่างบ้านนี้ก็คือเป็นของคุณพ่อเองเป็นของคุณพ่อของผมเองนะครับเป็นทีมงานนะครับก็ทำได้ทั้งห้องครัวห้องน้ำนะครับที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วก็ในส่วนของโรงจอดรถค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับนี่ ใหญ่มากๆนะครับยาวมากนะครับสิบสอง สิบสองเมตรนะครับจากหน้าบ้านแล้วก็ไปถึงนู่นก็ประมาณเกือบยี่สิบเมตรเลยนะครับเพราะว่า มีการลาดปูนนะครับถึงถนนด้านหน้าบ้านเลยนะครับ พอดีผมอาจจะเกะกะตัวรถหน่อยนะนะครับตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เอาออกนะครับให้ทุกคนดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมี ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับมีกล้องวงจรปิดผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับก็กลับไปดูกล้องวงจรปิดได้นะครับรีวิวในกล้องวงจรปิดวงจรปิดราคาประหยัดนะครับ และในส่วนของด้านนอกนะครับผมลืมบอกไป ขออวดระบบไฟของผมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของโรงรถนะครับ ก็เป็นระบบไฟแบบนี้เป็นไฟกลมๆนะครับ ให้เข้ากับ modern modern นะครับ ไม่ใช่แบบหลอดยาวๆนีออนยาวๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะครับ modern modern หน่อยนะครับ ทั้งหมดมี สี่ จุดด้วยกันนะครับ มีสี่ดวงเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์สองทางนะครับ สามารถเปิดปิดทั้งไม่ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ อาจจะไป ปิดข้างในนะครับ นี่ก็จะเป็น โซนของการทำระบบไฟนะครับ นี่ครับ ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดนะได้ทั้งหมดนะครับ ได้ทั้งหมดเลย บ้านหลังนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียให้กับใครหลาย ๆ คนที่จะสร้างบ้านหรือฮะหรือว่าจะต่อเติมอะไรต่างๆนะครับ หรืออยากจะทราบเรื่องค่าวัสดุอุปกรณ์ เรื่องค่าการลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็คงจะเป็นไอเดียเป็นอีกความรู้หนึ่งอีกมุมมองหนึ่งครับเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับผมนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับคลิปนี้นะครับยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ไปเจอบ้านไอเดียบ้านสวยๆไอเดียดีๆ ตรงไหนนะครับ ผมจะถ่ายทุกคนมาให้ชมกันนะครับ คลิปนี้ ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ